สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับป้าดพี่น้องนะครับผลโหวตคมชัดลึกอวอร์ดครับพี่น้องนะครับ สาขาลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมนะครับพี่น้องประจำปีนี้ครับทุกท่านครับล่าสุดนะครับผลโหวตนี่มีสองแบบครับพี่น้องนะครับ ผลโหวตหน้าบ้านแล้วก็ผลอ่าผลโหวตหลังบ้านนี่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดถ้าเป็นหน้าบ้านที่เราเห็นกันทั่วไปเนี่ยก็คือว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยมาที่หนึ่งครับพี่น้องน้องไลอันเนี่ยมาที่สองแล้วก็ อ่าน้องยูริเนี่ยมาที่สามครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ไปที่นุก ธนดลมาที่สี่ครับแล้วก็ น้องอาอายมาที่ อ่าน้องคอปเตอร์ครับมาที่ห้าน้องอาอายมาที่หกครับพี่น้องนะครับ อันนี้คือผลโหวตหน้าบ้าน สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนหลังบ้าน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้อง อ่าปรากฏว่าอันดับหนึ่งนะครับณตอนนี้นะครับ สดๆร้อนๆเนี่ยเป็นน้องยูริครับพี่น้องนะครับโตเกียวมิวสิคครับมาอันดับหนึ่งครับพี่น้องนะครับ อันนี้คะแนนรวมล่าสุดนะครับ แล้วก็อันดับสองเนี่ยเป็นน้องไลอันครับพี่น้องนะครับ อันดับสามเนี่ยเป็นน้องอุ๋งอิงครับพี่น้องนะครับ เกิดหยังขึ้นครับพี่น้องครับอันนี้คือเป็นผลโหวตครั้งแรกนะครับที่ประกาศในส่วนของคะแนนหลังบ้านครับพี่น้องนะครับเพราะอย่างที่เพราะว่าหลังบ้านเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยน้องยูริมาอันดับหนึ่งครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าหน้าบ้าน สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย อ่าล่าสุดเนี่ยเป็นน้องอุ๋งอิงอยู่อันดับหนึ่งครับพี่น้องนะครับ เอาพี่น้องนะครับ แต่ว่าอ่าต้องรอประกาศ อย่างเป็นทางการอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องนะครับสดๆร้อนๆหนุ่มอ๋องเรียกข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อครับพี่น้อง น้องยูริเนี่ยรวมๆแล้วมีลุ้นอันดับหนึ่งครับพี่น้องนะครับ ในส่วนของศิลปินยอดนิยมประจำปีนะครับ เอฟ ซี นะครับก็แห่เข้าไปยินดีเยอะแยะมากมายนะครับ คนนี้ก็บอกว่ายูริน่ารักนิสัยดีนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าปังๆเด้อยูรินะครับพี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าหน้าบ้านขาดลอยหลังบ้านติดหนึ่งในสามก็ชนะครับ สามสิบ บวก ยี่สิบ ก็กินขาดแล้วประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้ครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารมาอัปเดตเอามาฝากกันรอบหนึ่งคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ